รู้ไหมครับ ปรากฏการณ์ Crop Circle หรือวงกลมปริศนาในทุ่งนา ถูกบันทึกไว้มานานกว่า 300 ปี และยังไม่มีคำตอบที่ทุกคนยอมรับได้จนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีรายงานพบ Crop Circle กว่า 10,000 แห่งในกว่า 50 ประเทศทั่วโลก ส่วนใหญ่จะโผล่ขึ้นในคืนเดียว บนพื้นที่เกษตรที่เงียบสงบ และสมมาตรจนไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากธรรมชาติ ลวดลายมีตั้งแต่วงกลมง่ายๆ ไปจนถึงเรขาคณิตซับซ้อนยาวหลายร้อยเมตร ที่ดูเหมือนถูกออกแบบด้วยความแม่นยำระดับเครื่องจักร จุดเริ่มต้นในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปปี 1678 มีแผ่นพับโบราณในอังกฤษ ชื่อ The Mowing Devil เล่าเรื่องปีศาจตัดหญ้า พร้อมภาพทุ่งข้าวที่ถูกกดเป็นวงประหลาด แม้หลายคนจะมองว่าเป็นเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ แต่มันคือเอกสารเก่าแก่ที่สุดที่พูดถึงลวดลายประหลาดในทุ่งพืชผล ข้ามมาปี 1880 นักวิทยาศาสตร์ชื่อจอห์นแรนด์แคปรอน ตีพิมพ์บทความในเนเจอร์ ระบุว่าลักษณะการกดของต้นพืช อาจเกิดจากลมหมุนท้องถิ่น หรือพายุเล็กแบบที่เราเรียกกันว่า whirlwind นี่จึงเป็นครั้งแรกที่มีการอธิบาย Crop Circle ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องราวเริ่มพลิกในศตวรรษที่ 20 หลังปี 1960S ลวดลายเริ่มใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น และแม่นยำจนเกินธรรมชาติ พยานหลายคนอ้างว่าเห็นลูกไฟลอยเหนือทุ่ง หรือแสงหมุนวนกลางคืน ก่อนพบวงลึกลับในตอนเช้า ปี 1991 ชายอังกฤษสองคน ดุกโบเวอร์ กับเดฟชอลลี่ ออกมายอมรับว่าพวกเขาสร้าง Crop Circle กว่า 200 แห่ง โดยอุปกรณ์ง่ายๆ อย่าง ไม้กระดาน เชือก และความขยัน แต่นี่คือจุดที่ปริศนายิ่งลุกลาม เพราะในเวลานั้นมีรายงานทั่วโลกกว่า 1,000 แห่ง ที่ไม่ตรงกับเทคนิคมนุษย์เลย บางลายประณีตเหมือนถูกเขียนด้วยคอมพิวเตอร์ บางแห่งต้นพืชงอแต่ไม่หัก และภายในลำต้นพบความเสียหายแบบไมโครเวฟ ซึ่งยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน แล้วใครกันแน่คือผู้สร้าง คืองานศิลปะของมนุษย์ คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจ หรือคือข้อความจากบางสิ่งบนท้องฟ้าที่กำลังพยายามสื่อสารกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคำตอบไหน Crop Circle ก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ ปริศนาที่เกิดขึ้นข้ามคืน แต่ทำให้มนุษย์ใช้เวลานับศตวรรษเพื่อหาคำตอบ และบางทีสิ่งที่สำคัญอาจไม่ใช่ใครสร้าง แต่เป็นว่าทำไมมันยังปรากฏขึ้นเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้